กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีเบิดทุกท่านที่เข้ารับชมช่องน้องคำเด้อพี่น้องเอ้ย พบพ้อกันคือเก่าก็ยามตอนสวยๆพี่น้องเมื่อนี้ก็พากันออกมาไฮ่มานาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย พากันออกมาไฮ่มานาอีกแล้ว พาพี่น้องชม หมากถั่วหมากแตง ชมหมากข้าวโพดสาลี ข้าวโพดสาลีก็ยังบ่ทันได้ใหญ่ปานใดดอกหากะ เพียงหัวเข่าก็ยังบ่ทันละเพียง ยังสุ่มอยู่ที่หมากข้าวโพดทางนี้นะเฮ้ย จนท่วมหัวอาเนยแล้วอยู่บ้านนะอาเนยหนังลีกะ มันบ่ตายเนาะ
บ่กิน
คันบ่เอาศอกมาหด
ขาสองตัว
บ่งบ่
เดี๋ยวขาบ่ง ฉีดอีกเด้ น่ะยังอยู่ โอ้ มื้อแลงฉีดอีก ตาย ตายเลย โอ้ย ตายเลย เคยถืกยาแล้ว
คือสุ่มเบิดว่าแถวนี้จะหดคักบ่
น้ำมันต่ำ น้ำมันหงนี่เด้อขอว่าน้ำมันหงนี่
เมื่อก่อนน่ะคือบ่ได้อันนั้น บ่เมื่อก่อนน่ะคือแห้งเบิดแถวคูแถวนี้ คันรู้สึกว่าคันมันต่ำลงเนาะ
นี่คนยางยางลง มันเหยียบบ่ได้นะ เปื่อยเลยคัน ท่วมหมดคันแถวนี้ น้ำท่วมหมดคัน สวัสดีพี่น้อง
ออกมาหดข้าวโพดอีกแล้ว
หดข้าวโพด
หดหมากข้าวโพดก็บ่มีจักพี่น้องเอ้ย ตักหดหิ้วหดเอา เฮ็ดจั่งใดแหละ อยากได้หมากข้าวโพด อยากเห็นหมากผลโตตัวเองผลิต ตัวเองปลูกว่าสิออกมาเป็นแนวใด อยากฮู้ ให้ยายกล้วยหลานถ่า พอไอคิวเอานอนออกจากอันกกข้าวโพดพี่น้องเอ้ย นอนหรือว่าบง มันกินใบข้าวโพด บ่ฮู้ว่าสิเอายาอิหยัง แนะนำยาให้แหน่เด้อ แนะนำยาให้แหน่เด้อ ตายแล้ว
ตายแล้ว มันถืกยา
เออ กำลังเริ่มตายแล้วซั่นน่ะ
ดอกมันตาย ก็ฉีดตลอดนะ
ของปู่ผู้เราก็ฉีดตลอดบ่
ฉีดตลอด
อ้าว เฮ้ย แถวขอบมันคืองามแท้หมากข้าวโพดนะ บ่
เออ มันได้คุยหลายก็งามเลย
ป้า ลำเพิก
นี่ตรงกลางงาม นี่มันงามก็งามกัน สำคัญนั่นแหละ
ตกก่อน จะตกคันแท ห่างหว่างนี่อะเนาะ สองสามร่องมานี่ห่าง ข้าวโพดอันนี้มันบ่พอน้ำพี่น้องเอ้ย ยังน้อยอยู่ หมากแตงกะ หมากแตงกะบ่พอน้ำ แห้งแล้งพี่น้อง แห้งแล้งเบิดเลย ลมแฮงแฮงมามื้อนี่แหละ ไคแน่ก็เลยพาคิวออกมานา มื้อทำอิดก็พาคิวออกมานา คิวก็บ่สบายเป็นหวัด ฮะ แจ็คนำเรา เปลี่ยนกันหดพี่น้องเอ้ย ส่วนน้องคำเอาอันนี้หิ้ว <laughs> เอาบวยหิ้ว พอไอคิวเอากระถาง ตอนนี้ก็สิเพลเลย หดแต่เช้าจนสิเพล เพื่อสิแล้ว โอ้ย จักเท่าใดหาบ เสียงนกหลายเลย นกกินหมากไฮบ่จักเนาะ นกกินหมากไฮบ่จักวะ ยังจักหาบทางเจ้าน่ะ ยังจักหิ้ว เพื่อสิแล้วไฮ่หนึ่งพี่น้องเอ้ย บ่แม่นของง่าย จักเท่าใดหิ้ว ยังอีกไฮ่หนึ่งบัดนี้ มันสิตายแล้ว มันบ่พอน้ำ โอ้ เสียงนกกินหมากไฮ เสียงดังสนั่นอยู่พี่น้องเอ้ย ไฮ่นี่ยังทันละหดบัด
กำลังหดหมากแตงพี่น้องเอ้ย หดหมากข้าวโพดแล้วก็หดหมากแตงต่อบัดนี้ แห้งไวๆ แห้งคราวเดียว เมื่อวานนี่ก็หด มื้อนี้ก็หดอีกแล้ว แห้งไวๆ ก็หดแหละ ข้อยหดหมากแตงแล้วเมื่อวาน หดแล้วก็แห้งแป๊บเดียว
เป็นดอก
เอ้า เฮาก็ปลูกยังเป็นดอกเลย
ข้อยปลูกฮอดแล้วบ่เดือนน่ะ
ทันฮอด
ฮะ
ทันฮอด
หมากแตงนี่
ประมาณ 2 อาทิตย์ แม่ไอคิวหดถ่า เฮานั่งเซาเมื่อยก่อนนะ เมื่อย สิเป็นลมเลย หดไฮ่เทิงก็ โอ้ย หดเท่าได้หาบ ร่องนี้เป็นหมากข้าวโพดเด้ ร่องนี้ ข้าวโพดมันเหลือ ในหมากข้าวโพดเหลือแล้วก็ปลูกใส่ไฮ่หมากแตงเลย ปลูกใส่นำกัน ปลูกลงไฮ่เดียวกันเลย บ่งามดอกหมากข้าวโพดร่องนี้ก็ เพราะว่าฝุ่นบ่หลาย ปุ๋ยก็บ่หลาย ใส่ปุ๋ยบ่หลาย ปุ๋ยก็เบิด ก็เลยได้ใส่น้อย ซื้อปุ๋ยก็ซื้อเป็นถุง บ่ได้ซื้อเป็นสอบพี่น้องเอ้ย เงินบ่พออยากได้เป็นสอบก็เลยซื้อเป็นถุงมาใส่ ยามอยากใส่แล้วก็ฮอดเวลาใส่แล้วก็ไปซื้อเป็นถุง ถุงละ 20 บาท ถุงน้อยๆ นี่
ลมแฮงเนาะฮะ ลำมันหักเบิด แล้วมันสิได้กินหมากหรือบ่
หักเบิด ตัวใด ตัวใดมันใหญ่นะ
ลำใหญ่หักเบิด ก็สิได้
ลมพัดจนลำมันหัก
มันสะบวมอยู่
นี่ เอาถังหดมัน ถังตัก <laughs> บัวพัดได้น้อย บัวตักได้น้อย ถังตักได้หลาย ข้อยบัวหดวานนี่ หดผู้เดียวเพื่อสิแล้ว
พี่น้องเอ้ย เมื่อยแฮงจนสิเป็นลม ลอยไปกระดูกกระเดี่ยว เพื่อสิได้ไฮ่หนึ่ง <laughs> จนเพลเลย ไอคิวก็จักไปทางใดเลย เร่งเขาเฮ้ย เร่งเขา เร่ง เร่ง หิวข้าวเลย ไอคิวยังบ่ได้ป้อนข้าวซ้ำ จักไปทางใด จักสิได้กินหมากหรือบ่แหละปะลุงเอ้ย เป็นแนวใดถ้าเบิ่งถ้าส้มนำกันพอแหละ ว่าสิรอดหรือแนวใด ใจอยากถอยเลยนี่เมื่อยนะมัน น้ำใน มันแห้งไวก็ดอก พดมื้อต่อมื้อก็ยังแห้ง อะไรพี่น้องคลิปนี้ก็จะได้ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อฝากเบิ่งฝากชมต่อไปพี่น้องเอ้ยผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำหลายเด้อเพราะว่าเมื่อยแห้งมื้อนี้นั่นออกมาหดข้าวโพดกับหมักแตงพาคิวมาให้มานาอากาศมื้อนี้ก็คือจะเป็นปกติเลยแหละ พอได้ข่อยเย็นลมแห้งปานใดก็ซ้ำเนาะ สำบายดีพี่น้อง